แต่กลิ่นแรงสีเขียวจะกลิ่นแรง ทุกคนดูพายุฝนกระหน่ำพายุฤดูร้อน กระหน่ำที่เมืองโคโลนนะคะลงหนักมากฟ้าร้องด้วย ไม่เคยเห็นฝนตกหนักขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่มาอยู่นี่ ลงหนักมาก หนาวด้วย จะข้ามไปฝั่งโน้นที่เห็นตึกข้างหน้าโน้นนะคะจะไปกินอาหารตรงร้านโน้นแต่ว่า มาติดฝนอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนี่ข้ามไปยังไม่ได้นะฝนลงหนักมากเลยนะทุกคน วัน Ostern นะคะหรือว่าวันอีสเตอร์นะคะของเป็นวันหยุดยาวด้วยนะคะที่นี่นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันหยุดชดเชยอีกวันหนึ่งวันจันทร์นะคะ บรรยากาศก็ ฝนตกหนักมาก ส่วนใหญ่คนก็จะหยุดยาวกันนะละ long weekend แล้วก็จะออกไปเที่ยวกันก็จะเงียบเหงานิดนึง ตอนนี้ YMG กำลังรอมันซานะคะจะไปฝั่งโน้นนะคะที่เห็นอยู่ข้างหน้าโน้นเป็นร้านอาหารนะคะ จะไปวันนี้ออกมากินอาหารข้างนอกแต่ว่าไปไม่ได้ว่าติดฝนลงหนักมาก เพิ่งจะเคยเห็นฝนตกหนักมากขนาดนี้นะคะที่เมืองโคโลนนะทุกคน ดู บรรยากาศ ข้ามไปไม่ได้อะต้องรอให้ฝนมันหยุดก่อน ถ้าข้ามไปนี่เปียกแน่ๆเลย โอ้ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะฟ้าก็ร้องแบบไม่เคยเจอแบบฝนตกฟ้าร้องลงกระหน่ำขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นช่วงวันหยุดด้วยนะคะวันหยุดอ่าอีสเตอร์นะทุกคน นี่ค่ะจะเริ่มเริ่มซาแล้วแต่ว่า รอให้ รถอะไรมัน เดินไปไปไม่ได้เลยเพราะว่าลงหนักมาก เลยเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนดู ว่าที่เมืองโคโลนเยอรมนีนะคะฝนลงหนัก นึกว่าบ้านเราจะมีแต่พายุฤดูร้อนนะคะที่นี่ก็มีพายุฤดูร้อนเหมือนกันนะคะทุกคน มีคนเขาบอกว่าช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นช่วงที่อากาศ คนที่นี่นะเขามีความเชื่อว่าช่วงนี้เดือนเมษายนนี่จะเป็นเดือนที่อารมณ์แปรปรวนนะคะ อากาศก็แปรแปรแปรปรวนเหวี่ยงเวียงเหมือนคนวัยทอง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ช่วงนี้นะคะทั้งอาทิตย์เลยก็จะเป็นช่วงที่อารมณ์เหวี่ยงมากอารมณ์ประมาณว่าทั้งลมบางทีก็ร้อนๆอยู่นะจากอุณหภูมิยี่สิบองศานะคะก็ลงมาเหลือสิบ เหลือสิบห้าเหลือเหลือหกเจ็ดองศาอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะทุกคน เขาคนที่นี่เขาเชื่อว่าเมษายนนี่จะเป็นเดือนที่มีอารมณ์แปรปรวน ทำอะไรตามใจตามใจของเขาอ่ะ นี่ค่ะเสียงฟ้าร้องดังมาก ก็เลย รอให้ฝนซาก่อนเดี๋ยวเขาจะข้ามไปฝั่งโน้นนะนี่ก็เริ่มซาแล้วแหละเดี๋ยวจะข้ามไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินออกไป ซาแล้ว เริ่มหยุดแล้ว เพิ่งจะเคยเห็นฝนตกหนักก็นาน นานมาก ที่นี่นะ โอ้ย รถไฟก็วิ่งมา ตอนนี้ต้องมาหลบอยู่ให้ห่างริมถนนมากเลย เพราะว่าพอรถวิ่งมาน้ำมันก็จะกระเด็นมา อ๋อ เขียวแล้ว เขียวแล้วค่ะทุกคน ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว แต่ว่าฟ้าแลบแลบปลาบาดเสียวอยู่นะ นี่ค่ะ หนักมาก โอ้ อืม เปียกไปหมดเลยเนี่ยรองเท้าและน้ำไหลมา โอ้ย เปียกไปหมด มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ ช่วงนี้หน้ามันฝรั่งฝรั่งสีขาว มันฝรั่ง คนที่นี่เขามีมันฝรั่งสีขาวด้วยนะคะ น่ากินมากมากเลย กินนกกินนก มากินด้วยกันค่ะทุกคน ช่วงนี้จะเป็นฤดูหน่อไม้ฝรั่ง ร้านอาหารเขาก็จะมีเมนูหน่อไม้ฝรั่งบริการนะ จะเป็นสีขาว หน่อไม้ฝรั่งสีขาวแล้วก็มันฝรั่ง Aber bei Mutter ist besser.
Mutter ist immer besser.
อืม หมูทอดแล้วก็มีมันฝรั่ง ไม้ฝรั่งแล้วก็ซอส ซอสครีม สีขาว หน่อไม้ฝรั่งสีขาวนี่ รสชาติมันจะหวานหวานนะ จะจะจะรสชาติแตกต่างกับสีเขียว หวานกรอบ กินยากกว่าหน่อไม้สีเขียวนะ เพราะว่ามันต้องปอกเปลือก เปลือกเขาจะเป็นเสี้ยนนะ หน่อใหญ่มาก นะ อร่อย ความอร่อยนะ ก็คือ ส่วนตัวนะ สีเขียวจะอร่อยกว่า แต่กลิ่นแรง สีเขียวจะกลิ่นแรง ไทยเราก็จะนิยม เอามาผัดกับกุ้งนะ ผัดน้ำมันหอยอย่างเดียวก็อร่อย สีเขียว ขาวนี่เขาจะ ฉ่ำน้ำแล้วก็กรอบ อร่อยคนละแบบ จานนี้สงสัยจะกินไม่หมดนะว่าจานใหญ่ แต่จะได้ห่อกลับบ้าน มาก จานนี้นะคะ ยี่สิบสอง ยูโรนะ แต่จานใหญ่มาก แล้วก็ได้เยอะ ตรงโคนหัวของเขานี่จะเป็นมีเสี้ยนเยอะหน่อย เพราะว่าเขาจะปอกมาแล้วค่อยเสิร์ฟ นึกไม่ออกว่าเมนูหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนี่เขาเอาไปทำอะไรบ้างนะ เห็นคนไทยบางคนเขาก็ไปไปทำแกงนะ เหมือนแกงหน่อไม้อะ แต่คือแกงได้ทั้งเขียวทั้งขาว แต่เขียวจะอร่อยกว่า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่ก็ต้องให้เขาห่อกลับบ้านนะ บ๊ายบายค่ะ
I believe.